สามดี น้องคิม นะครับ
ไม่รู้อะไร
น่าจะนี่มันกระแทกตรงนี้ กระแทกนี้เข้าไปปุ๊บมันลั่น
ไม่นามอ่ะข้างหน้าอ่ะหักอันหนึ่ง
หกเซลล์นะครับหกเซลล์
หกเซลล์สองก้อนนะเนี่ย
หกเซลล์สองก้อน
ลำใหญ่มันก็นิ่งหน่อย
อ๋อพี่หน้าเขาบอกว่าบินได้ไฟเดียวเขาแบตมีเท่านี้อ๋อมันเป็นฟ้า
นั่นแหละครับ สวยงามนะครับ หกเซลล์ฐานสองก้อนนะครับ เป็นขวัญตานะครับ ค่ายของค่ายไพลอตนะครับ สามดีค่ายไพลอตนะครับ
โคตรนิ่งเลย ใหญ่
ลมเป็นใจด้วย
ทำไม ขอหน่อย
ไฮเอ็ดมาแล้วนะครับ
ไอ้ตัวนู้นมาแทนได้ไอ้ตัวนู้นมา สองเซลล์แบตสองเซลล์ ฮะ ก็เอาก็ได้
ควงไปไหน
นี่ไง
แล้วก็ได้ขึ้นเดี๋ยวบินให้ เฮ้ย มือแล้ว